สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ Space Inspirium
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ Space Inspirium หรือชื่อรีคูป้านะคะ
ก็จะเป็น
เกี่ยวกับเหมือนอวกาศอวกาศก็จำลองอะไรอย่างนี้
ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
มันเป็นพิพิธภัณฑ์อา
แบบอวกาศ
เอออวกาศใช่เหมือนเหมือนดูดาวอะไรอย่างนี้
อวกาศแล้วกันเนาะ <laughs> ส่วนท้องฟ้าจำลองแต่เล็กกว่าอีกเขาบอกกันนะคะ
ใช่ ใช่ดูน่าเข้ามากเลยครับ
อ่า
ดูแบบ ดูดูแบบมันเท่มากแต่ตอนเข้ามารู้สึกว่า
อืม
ตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไร ข้างในมีดูเยอะมาก
อ่ะ ไปขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ป๊าเขาไปซื้อบัตรอยู่นะครับ เราเข้าไปกันเลย
โอ้
จะพูด
ตอนนี้นะคะเราก็ได้บัตรมานะคะ
นะคะแล้ว บัตรนะคะ
บัตรสวยมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ สามารถเข้าได้มีทั้งหมดสองชั้นนะคะและวันนี้เป็นวันที่คนน้อยมากคือดีถ่ายรูปได้เยอะมาก เราเข้ากันดีกว่า ไม่รอแล้วบ๊ายบาย
ได้
เข้ากันเลย
<laughs>
แบกเข้าไปข้างบนเออ
สวยจังเลย
สวยมาก แค่ดูแค่ดูจากตรงนี้ก็สวยแล้ว
เผื่ออนาคตลูกจะเป็น
Rising Science
อะไรนะเขาเรียกเป็นอะไรนะพ่อไหน
นักดาราศาสตร์ดาราศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์เข้ามานี่ไงของอวนเลย ที่เพื่อนไปสอน
อ๋อ ต้องให้เด็กชายหายเข้ามาละ
เกี่ยวกับเรื่อง
<laughs>
เรื่อง สุริยะจักรวาลพอดี
ใช่ใช่เขาอ่าน
อ๋อที่เขาจำลองนี่ไงก็เนี่ย
เออใกล้สุดไกลสุดหรือเปล่า
ไอ้เนี่ยคืออะไรดาวพฤหัส ในโลกในโลกไม่มีดวงจันทร์ดวงจันทร์
โลกเล็กจังเลย นี่ดวงจันทร์เหรอ
นี่ดวงจันทร์
ทำไมดวงจันทร์มันสี
ไม่นี่โลก
นี่โลก
อ้าว
ดาวพุธดาวศุกร์ดาวดาวดาวโลกดาว
นั่นโลกพ่อ
นี่โลก
ดาวดาวพฤหัส
แล้วดวงจันทร์อยู่
ดวงจันทร์
ทางที่หรอ
ไม่พ่ออันนี้ดาวอังคาร
นี่โลกสีเนี่ยโลก
นั่นดาวอังคาร
มันใช่นี่โลก
นี่ไง
<laughs> นี่นะคะเขาจำลองไป
นี่โลกอะไรดวงจันทร์
แล้วทำไมดาวเสาร์เหรอมันใหญ่จัง
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในมุมเล่นนะคะ
ตื่นเต้นจริงๆเลย
ของนั้นก็ เล่น เนี่ยเขาอันเนี้ยอะไรนะ
อะไรดีเฮมาปลูกอะไรดีปลูกอะไรดีเฮ
ยานอวกาศ <laughs>
ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน เฮ้ยเก้าสิบวันเลยไม่เอามันเยอะเกินเอา อ้อย
นะคะเป็นนักบินอวกาศทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะเป็นนักบินอวกาศนี่ก็ จำลอง
ทำไมตรงนี้ทำเป็ด
กระสวยอวกาศ <laughs> นี่ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นเอายานอวกาศแบบ
ใช่
ประเทศอื่นๆหรือเปล่าเนาะ
ใช่หลายประเทศ
อืม
ไม่ขึ้นเลยก็ลง
โอ้ยมีลิงอ่ะพี่ออนเหมือนในหนังเลย
ขึ้นเลยก็ลง
ว้า
ก็คือ คือก่อนที่ผมจะขึ้นไปผมเอาลิงก่อน ถ้าคนถ้าคนไม่ตายก็ค่อย
โอ้มีจานดาวเทียมเหรอ
เหนือป่ะ
นี่ก็รอเลยครับ
คือเขาใส่แบบนี้แล้วเขาไปดัน
นี่อะไรเตรียมพร้อมสู่ยานอวกาศ
ใช่ค่ะเราก็จะมากด แล้วมันก็จะขึ้นแต่ว่ามันไม่ขึ้น
<laughs>
<laughs> มันเออมันไม่ขึ้น
อันนี้ก็เป็นชุด จำลองชุดอวกาศนะคะ
เล่นได้เหรอ
ตอนนี้เราจะเข้าไปดูภาพยนตร์กันนะ
ไม่ต้องเรียนตอนนี้เราไม่สนใจนะคะเรียนออนไลน์ไม่เป็นไรก็ดูหนังก่อนแล้ว
เรียนออนไลน์อยู่นะพี่ออนไม่เรียน มาใครสิ
ว่ามันสูงแบบแค่นี้พอ
<laughs> เรากำลังจะนั่งดูภาพยนตร์นะคะ
เสียงไง
เราปิดโล
มือสั่น
เซเว่นอ่ะ
จบแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้มาเยอะแต่ก็สนุกสนุกสนุกใช่
สนุกดีเนาะ แล้วก็สวยด้วย
ใช่สวยมากสีสันแบบเยอะมาก
อยากไปไหม
ไม่อยากกลัวตายกลัวไม่มีอาหารกินครับ กลัวแบบไม่มีของมาม่ากินอะไร
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินดูต่อนะคะ
มาไปเล่นนี่ก่อน
โอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเล่นเกมนะคะ
บอกเลยครับเก่งตัวให้พี่นิดนึง
ยืนยืน
มันไหลลงได้ไหม
เอาเท้าเหยียบ
เหมือนเราอยู่บน
เหมือนเราอยู่บนนั้นมันไม่ตกมันไม่ตก
เหมือนเราเออเดิน
ใช้ปลายเท้าในการกระโดด
เออไม่มี
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละไม่มี
สลับซ้ายขวาเลยครับไม่ต้องกระโดดลงพร้อมกันเหมือนเราเดินเลยครับเดินก้าวซ้ายก้าวขวา
สลับซ้ายขวา เป็นไงตัวเบาไหม
ช่วยครับใช้แรงปลายเท้าเราช่วย
ยกขยงอ่ะยกขยงอ่ะ
ได้ไหม อีกหนึ่งรอบนะครับ
มันต้องมีที่กดเลยอ่ะ
ให้เราดูสูงขึ้นไงเราจะได้เหมือนอยู่บนอากาศไงลูก นี่คืออยู่ใน <laughs> โอ้ย นี่มีควันด้วยอ่ะ <laughs> อะไรกันนี่ไอ้ไป
เป็นอะไรวะ
แล้วเขาบอกว่ายืน
ค่ะ เซลฟี่ดิเซลฟี่
นี่เขาบอกยืนแล้วขยับเลย
อ๋อดีแล้วขยับ ไอ้ว่า อันนี้เราจะลงล่างนะคะ ลูกโลกใหญ่มาก
ดูดิเหมือนจะเล็ก ไป
มายกภูเขาเมื่อกี้อะครับเท่มาก
ยกอะไรโลกอ่ะไม่ใช่โลกสิเป็นดาว
เอ้ยยกโลกยกโลกยก
นี่คือโลก
ยกโลก
ดาวโลก
ได้ค่ะ
ไม่ทำอะไร
อ่ะพี่เจทันไหม ทำไมหน้ามนุษย์อวกาศคนนี้หน้าอ้วนจังคะ เดี๋ยวเพิ่งนะแม่ขอดู เอามือออกเดี๋ยวมือออก โอเค
โอ้เดียว
ไปครั้งไปแป๊บเดียว
ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าแคปรูปเลยนะ
อ่าหลุด เล่นเกมไป
อันนี้ต้องเราเล่นแล้วมั้งเพราะว่าเขาใช้หนึ่งบาทต่อหนึ่ง
ไม่ก็เล่นสองคนเล่นสี่สอง
ก็ทีละคน ทีละคนเดี๋ยวน้องเล่นก่อน
ตอนนี้น้องกำลังเล่นเกมนะคะ
มันยิง มันยิงอะไรอ่ะ
นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วนี่ไง
ข้างขวาได้ข้างซ้ายไม่ออก
จะให้มือโดนปุ่มใหญ่นะคะยิงที่ชี้อย่างเดียว
มันยิงอะไร
นี่ไงมัน
กระสุนนะคะ หลบด้วยค่ะ
ต้องหลบด้วยลูก
ยิงกับรู้
หลบหลบหลบแล้วกลับที่เดิมนะคะ
นี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเล่นอีกคนนะคะ
ยิงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะกระสุนไม่อั้นยิงได้เลย
เออเออ เออยิงหน่อย
ต้องมาจากข้างหน้าเดี๋ยวใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะมาจากข้างหน้า
เออเออหลบ
หลบหลบหลบ
อ๋อ
เกิดชนแล้วอ่ะ
กลับมาที่เดิมก้าวหน้าหนึ่งก้าว
อย่างผิวอย่างผิว
เขาแมวไม่มิดนะคะ
ยิงสวนเขาด้วย หลบด้วยยิงด้วย
ลูกบอกเราอยู่บนโลก อันนั้นมาหนึ่งสองสาม
เออไม่มีแล้ว
อ๋อ
แตกแตก
ตรงนี้น่าจะเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ เนาะอวกาศของญี่ปุ่น
นี่อะไรสิ
ภาพดาวเทียมประเทศไทยหรือเปล่าแบบ เราอยู่ตรงไหนหรือเปล่าพื้นที่ เท่าไหร่ ของสารของสาร
มีประวัตินี้
นี่เล่นกันอยู่นะคะ
มันไม่แต่ตรงนี้ว่ะ
ใช้สแกนหรือเปล่าคะ
ตรงนี้เอา
ที่
<laughs> คนนี้สนุกของเขานะคะ นี่ไงขึ้นมาแล้วเอาใหม่สิ
อ้าวภาพอะไร
นี่ไงเมื่อกี้แชะแชะ game over
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
กดปุ่มเพื่อเริ่มเกม อะไร
เอ๊หันหน้ามาสิคะ เอ๊หนึ่งสองสาม โหดเรื่องสัตว์ที่ท่านต้องการเอาช้างพอช้างอยากดูอะไรโคมาสีชมพู อ๋อเอ้ยกดผิด
อ่า
นี่อะไร สัตว์จำลองทราย เฮ้ออน
จับเล่นได้ใช่ปะ
ก็คงจะเล่นได้
เล่นเล่นทรายทราย
เขาทำอะไรบอกกับวิธีการเล่นก่อน
เล่นทรายนี่ไงปรับพื้นที่ได้ขุดขุดทรายไปให้นาทะเล
อืมเบาๆเบาๆอย่าออกมา
ไปไปซะ ในภูเขาทะเล ภูเขาก็ต้องมี
อ๋อเหมือนตกแต่ง
เออมีภาพเนี่ย
เดี๋ยวทำทำแม่น้ำให้เลย
อันนี้นะคะป๊าป๊าจะเล่นเมื่อกี้แต่
จริงๆแต่ว่าหนักเกินนะคะ
น้ำหนักเกินเขาไม่ให้เล่น
จริงๆน้องก็เล่นได้แต่ว่าเอาจริงๆเซนเล่นไม่ได้เพราะว่าเซนมึนหัว
ทุกคนเล่นได้แต่ว่ามันกลัวปวดหัว
มึนหัว ใช่เอาเฉพาะเซนเลยเซนเล่นไม่ได้แน่นอน
อ่าโดยเฉพาะเซนเมื่อกี้เซนเล่นแค่นั้นเซนก็ปวดหัวแล้ว
อ๋อก็จะออนปวดหัวยังคิดว่านี่ไม่ใช่โรคจริงเลย
ส่วนน้องก็กลัวปวดหัวแต่เขาบอกหมุนช้าแต่แม่ก็ไม่เอาเหมือนกันค่ะ
น่ากลัวเลย อย่างนี้
พ่อออกมาก่อนไหม
อันนี้จบโซนแรกนะคะ
เข้าไปเลย
อยากเล่นว่ะ เอาเก๋ไก่เลยที่บินได้
ไม่อยากทำ
ข้างนอกไงอันนี้มีไหมคะข้างนอก
ข้างนอกครับลูกค้าเดินไปเห็นห้องกลมๆไหม
มีมี
เข้าไปได้เลยครับ
เออ
เฮ้ยมีวะ
อุ้ยเฮียแม่
แม่แม่แม่
ห้องกลมๆเนี่ย
มีคนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
เก่งลูก อ้าวเขาไม่มีคนเหรอ มีคน
โอเค
อ๋อนี่เป็นห้องแบบจำลองเวลาเราอยู่ในอวกาศก็อยู่ในกระสวยแค่นี้นะลูก
เขาบอกว่าลอยได้
เนี่ยขี้
ห้องน้ำชักโครก
ขี้แล้วขี้แล้วหมอบอกห้ามนั่ง
ห้ามนั่งห้ามนั่ง
เห็นนั่งไปแล้วเมื่อกี้
เขาบอกว่าลอยได้อะ
อ้าว ฮะ
คนหายไปไหนอะ
คนแบบเขาแม่จะไม่จำแบบไม่
มันลอยแล้ว
นี่ไงที่นั่ง
นี่คอมพิวเตอร์ลอย
เขาบอกว่าลอยได้นะ
นอกจากเขาจะเปิด
เปิดดิ
เปิดอะไรอ่ะ
หรือเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะ
เขาเปิดเธอก็ลอยไม่ได้
อ๋อ ไม่ยินว่าคนละที่กับที่เก๋ไก่มาหรือเปล่า
ที่เดียวกัน
เอาเหรอ
กลัวหักว่ะ
พี่คะ ไปยกขา ยกขาสูงนี่ดิ
ตูดใหญ่ นั่งไม่ได้
ยืนยืนยืนเลย ยืนมา
อ่ะทำท่าเร็วทำท่าสองคนพ่อแม่ลูกพ่อแม่เออ
เออ
เหนื่อย
ตูดได้เหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ลอย
พี่เจจะเอาท่ายากอีกแล้ว อะไร เดี๋ยวตกนะจะหัวเราะให้ดู
ตกแน่
มาช่วย
ต้องปล่อยมือด้วยเว้ย
ปล่อย
ก็เห็น
ปล่อยมือปล่อยมือ
อีบ้า
อย่ามือ
สนุกสนานนะคะ
อะไร
เต้นเต้นค่ะ
เออมันกำลังจะลงเออเออ
ดีเวอร์แล้วแล้ว
เฮ้ยกระโดด เอาไปแล้วก็
เราก็เดินนี่กันเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ครับแล้วตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ
เออก็ สนุกไหมก็สนุกนะ
ปิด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 แบบยูทูบเบอร์ปั๊บ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
เราอยู่ที่ วัดสำนักสงฆ์หนองอ้อค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้มันสวยมากๆนะคะมันสีแบบ
ใช่ค่ะ สีทอง
ทองอร่ามสุดๆในโลก
อ่าเราเข้าไปกัน
ตอนเขาก็จะมีวัดนอนแล้วนะคะเราติดตาม
พระนอน
อ่าใช่เออใช่พระนอน พระนอนขอโทษครับ สวยมากสวยจริงๆรู้สึกว่าแบบเหมือนวัดไร่ขิงอ่ะใช่ไหม
เขาทำแบบว่าล่องหุ่น
ไม่ใช่เหมือนวัดหนอง
เออวัดร่องขุ่น
โจมันหนองโจอะไรอ่ะ
เหมือนเชียงรายอ่ะที่มันที่มันที่มันเป็นอย่างเงี้ยสีขาวๆอ่ะ
เนี่ยเขาแบบ เฉลิมชัยอะไรเงี้ย
สวยมาก ใช่ สวยจริงๆนะครับพระเยอะมาก
อันนี้พระอะไรนะป๊าพระยืนนะคะพระยืนสมหวังสมหวังกับพระยืน
ยืน ห้องบ้างเลย
ทำได้จริงเหรอ
ได้สิลูก
หนึ่งสองสามให้เสียงดังๆเหมือน
ขึ้นฟ้าเลย
กลัว
กลัวทำไมทำบุญ
กลัวโดนด่า
รูปไป เออ
อันนี้เป็นพระนอนวะนะคะ มันดีๆทำสิทำสิ
มาทำมันเถอะ รู้สึกว่ามัน
พี่ซอนพี่เซ็นกระเป๋าไหมเอากระเป๋าแม่ไปเขา
มันแห้ง ไม่เอาไม่เอา มันแห้งไปแล้ว
โดน ของอินเยอะ
ทำบุญดอกบัวนะคะ
กลัวโดนมือตอนนั้นอะ
อันนี้ก็ฟังครูสอนไปด้วยออนไลน์
อืมสอนสอนเรื่องเกี่ยวกับวิทยา
เคยโดนอะไม่เอา
ไม่โดนแล้วคนละแบบ
คนละแบบอันนั้นดอกบัวลูก
เออคนละแบบ
อันนั้นเขาไอ้นั่น ไม่เป็นไร
ลมมัน
ไม่เป็นไรลม
มันก็ต้องดับอยู่ดีแหละช้าเร็ว
วางอะไรทุกครั้งสวัสดีทุกครั้งพี่ออน
ช้าเร็วก็ต้องดับ
วางอะไรทุกครั้งก็พนมมือทุกครั้งนะลูกจบทุกครั้ง
กลัว
ไปเราไหว้พระนอนองค์ใหญ่กัน
ถอดรองเท้า
ดี น้ำมันนี่คนไหนละ
ตู้มาจุดเลยครับ
จ้ะ อ่ะ
จุดซะหน่อย
อ๋อพระสวยจัง
มานี่คือตุ๊กตาเหรอ
ฮะใช่
มันเขาทำเป็นพ่อนาคกับ ปู่นาคแก้นาคอะเหรอ
ผมไม่ใช่ตุ๊กตาเลย ไปไหว้พระ
ช่วยป้าจุดธูป
ตรง
อันนี้เป็นอะไรปู่หน้ายากหน้าที่เฮอินถาม มาโคโปโล
เป็นที่มาของคำว่ากราบเท้า
กราบเท้า
อันนี้เรากำลังทำ
สองห้า
ทำสังฆทานกันนะคะ นั่งรอ
ตอนนี้เหมือนให้อาจารย์
ตอนสวดแล้วนะรับพร
ร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลย
นั่งดูทางดูทาง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
อืม
อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเม
อะไร
私は私、あなたはあなたと。ゆうべ言ってた、そんな気もするわ。グレーのジャケットに見覚えがあるコーヒーのシミ、相変わらずなのね。ショーウィンドウに二人映れば Stay with me 真夜中のドア叩き、帰らないでと泣いた。